เก่าโตเดียวโคโลไม่ไหวไม่บอกไอ้สักอย่างเลยฝันแม่นทุกงวดก็เลยงวดวางนี่งวดก่อนเลยก็ฝันถูก
ไปดิ เออ
ก็เลยก็ฝันถูก
เออ
แต่ผัวถือว่าเป็นสื่อกลับไปกลับมา
ถูกรางวัลที่หนึ่งหลานถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
ว่า ตาเติมตาเติมหลานแกถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเป็นลมอยู่เนี่ยเป็นลมไหนมันอยู่ทางไหน จะเห็นแต่ผู้หญิงก็อุ้มมาอุ้มขวางมา
งวดนี้เอาลอตเตอรี่สามใบนะจ๊ะ
ได้ลอตเตอรี่แล้ว
จ้าสามใบเลย
สามใบได้เลข
สามใบก็ทิ้งใบหนึ่งเดี๋ยวสอง
ได้เลขมาจากไหน
เลขฝันนั่นนี่แล้ว
เลขมีแต่เลขฝันคือเขา
จ้าเลขสามตัวนะจ๊ะ
เลขสามตัว
เออสามตัว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เดี๋ยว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 ป้าบีมายังไงนี่
มาทำงานจ้า
โอ้ยไม่ได้เจอกัน กี่ปีแล้วนี่
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้ว
เออ
ซื้อเลขซื้อหวยอยู่คือเก่าบ่
ก็ซื้อคือเก่า
ซื้อคือเก่าถูกบ่
จ้าก็ถูกดึงว่าถูกดึง
ถูกเด้งบ่ถูกเด้ง <laughs> ภาษาโคราชถูกเด้งบ่ถูกเด้ง
เออ ถูกดึงว่าถูกดึงถ้าซื้อน้อยก็ถูกถ้าถูกไรซื้อไรมันถูกว่ะ
เฮ้ย ซื้อหน่อยค่อยถูก
งวดนี้แหละ งวดนี้เอาลอตเตอรี่สามใบนะจ๊ะ
ได้ลอตเตอรี่แล้ว
จ้าสามใบเลย
สามใบได้เลข
สามใบก็ทิ้งใบหนึ่งเดี๋ยวสอง
ได้เลขมาจากไหน
เลขฝันนั่นนี่แล้ว
เลขมีแต่เลขฝันคือเขา
จ้าเลขสามตัวนะจ๊ะ
เลขสามตัว
เออสามตัว
ฝันว่าจังไง
โอ้ยกับฝันเล่นเด็ดดอก ฝันผัวนี่ฝันฉันก็ฝันคือกันฝันเยอะขึ้นเยอะกันขอนแก่นตีสี่
โอ้
ฝันได้
ไหนผัว
นั่นผัวก็เติมน่ะเออ
นี่ จะเติมอยู่เนี่ย
เออ
ไหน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 เดี๋ยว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 เอาความฝันป้าบีก่อน
ความฝันฉันก็เด็ด
เอาฝันว่ายังไง เราให้ฟังหน่อย
ฉันฝันว่าเขามาบอกเลข
โอ้
69นี่เลขนี่ได้แล้วนี่
ฝันว่าเขามาบอกเลย
เออฝันว่าเขามาบอกคนเฒ่าบอกว่าซื้อเด้อ69
เอา ไหน69เอาออกมาทำไม
อันนี้เลขพี่เติมใช่ไหมฉันได้
โอ
ของพี่เติมได้ของพี่เติมได้ตัวไหน
้
ได้ห้า
541
ได้541
เอาแล้ว69ไม่ซื้อบ่
69นี่มีวันนี้
โอ้ไม่มี
เออที่คอยซื้อก็บัตร
อ๋อเลยซื้อตามความฝันของ
ของผัวก่อน
ลุงเติมก่อน
จ้าซื้อของผัวก่อนของฉันซื้อที่หลัง
ของป้าบีนี่ฝันว่ามาบอกเลย
คนเฒ่าอายุ
มาบอก 69
60 ปี60 ปีมาบอกว่าอีนางซื้อเลขซะเด้อ เออ69
69ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโล นั่นแล้วเอาเรามา
ก็ฝันขอนแก่นในฝันเรารู้สึกเลย
เราเป็นคนฝันแม่นเด้แต่ก่อนนี่ไปทายดิ
ฉันฝันแม่นทุกงวดก็เลยงวดวางนี่งวดก่อนเลยก็ฝันถูก
เออ
แต่ผัวสื่อว่าเป็นสื่อกลับไปกลับมาเลย ลอตเตอรี่
แต่ก่อนนี่ว้าย FC เรายากหลายเด้
ออกเลย เดี๋ยวนี้ฉันหลาเป็น FC เลยอาจารย์ออกมาเท่าหวีมาตัวหวีอยู่
ติดตามฮะ บ่ค่อยอยากออกกล้อง
ผมอยากออกที่ขา
โอ้ยก็บอก FC นำแน่เพราะเพิ่นมีโชคนำเนาะ
เอาล่ะซื้อลองซื้อดูเด้อ
เอานี่ละ นานๆเจอ
69 69ของฉัน
69ตัวเดียว
ตัวเดียวคู่รู้
สามตัวบ่มีบ่
บ่มีบ่ได้เอาแค่สองตัว
บ่ได้ เอาแค่สองตัว
จ้า
69ป้าบีคนฝันแม่น
จ้า69ตัวเดียวโคโลไม่ไหวไม่บอกไอ้สักอย่างเอาแค่69หายเลย
โอ้ ถูกก็ถูก
ทุกก็ทุกไม่ทุกก็ผักผีมาบอกพวกฉัน นั่นแหละแต่ว่าไอ้นั่นมาบอกฉันเด้อ
ฮะ ไหนนะ
ไอ้คนบอกเต่า75
คนไหน
เอาไอ้คนขายเต่าคนจองคน บึงกาฬ
เอาอะไรคนนึงนะ
โอ้ยบ่เอาดอกเอาของป้าบีอย่างเดียวพอ
เอาของฉันก็ได้แต่ฉันก็ซื้อมาดอกต้นเฉียวค่ะเขา
69เนาะ
พวกเก่าหนึ่งเท้าตะเติมสักดิตะเติม
เออเอาแต่นี่ถามแต่เติมเลย
เอาตะเติมเอาสักดิ
นั่นที่ว่าฝันนี่เห็นป้าบีซื้อ41
แม่
ผมมันฝันตรงโพด
นี่ นะ ฝันยังไงฝันตรง
ฝันว่าหลานถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
ว่า ตาเติมตาเติมหลานแกถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเป็นลมอยู่เนี่ยเป็นลมไหนมันอยู่ทางไหน จะเห็นแต่ผู้หญิงอุ้มมาอุ้มขวางมา
อืม
รับตาแต่ว่าแขนจึงดึงเนี่ยเขาอุ้มมามันไม่ตายหรอกแต่ว่ามันเป็นลม
อืม ในความฝัน
ครับผมก็กระโดดโฮกระโดดโฮว่าหลานถูกรางวัลที่หนึ่งรู้สึก
โอ้ ตื่นก่อน
ผมก็เลยมาเตะว่าผู้หญิงคนอุ้มมาน้ำสี
อืม
ผู้ชายน่ะน้ำห้า
อ๋อ
นอนให้เขาอุ้มมาเนี่ยเป็นหนึ่ง้ผมเลยตีสี่
โอ
541
451 541
451 ป้าบีได้ลอตเตอรี่มาแล้ว
แม่นได้มาแล้วหมอเอาไปใบหนึ่งผมซื้อสามใบ
41 โอ้ แบ่งกันบ่นี่บ่เอาด้วยกันบ่ แบ่งกันคนละใบ
บ่
เวลาถูกมาน่ะแบ่งกันไหมนี่
บอก ไม่ ไม่พอแล้ว
ฮะ
ฉันได้3ใบที่เพิ่งเอาใบนึงเหลือ2ใบนี่
โอ้ แย่งกัน
แค่นั้นแหละ
เอาฝันแค่นี้เนาะ
ผมมันฝันตรงเกินไป
ได้ตัวไหนนะเมื่อกี้นี่ ตีได้ตัวไหนนะ
541ว่ะ
541
541
ครับ
พี่เติมได้หมดเลยพี่ตัวเดียวตัว6นี่พี่ฟังดิ
ของป้าบีได้69
เด็กพี่ 6เก่า เด็กพี่เติมตรงพี่เติมเด็กมา
ไหน ไหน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 ได้ลอตเตอรี่มาแล้ว
เออ จะได้ฟัง561541
ไหน
เนี่ย
ไหนผมดูหน่อย โอ้561541ได้ตรงๆเลยตัวนี้ เอาขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ขอบคุณคร
ขอับคุณลุง
บ
ถ้าถูกไม่ลืมบอก
เติมป้าบีครับ นะถ้าถูกไม่ลืมอย่าลืมผมเด้อ
บ่ลืมว่าจะคิดมาเลยว่าพี่กอบ้านเจนเนี่ยเลี้ยงบ้านเจน
มันฝันตรง
โอ้มาเลี้ยงอยู่บ้านผมเลย
เออ
โอ้สาธุสาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ไอ้ทุกเธอถูกเลยจ้า
สาธุ
สาธุ
อ่ะขอบคุณป้าบีครับผม
ขอบคุณจ้าป้าป้าหรือป้า
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อ